สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือน มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนแรกของปีพุทธศักราชใหม่ เรามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนราศีสุดท้ายของ สิบสอง ราศีแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมมีอะไรที่โดดเด่นมีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างเราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์ไพ่นี้เป็นไพ่ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองเป็นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นการพยากรณ์ในแนวญี่ปุ่นผสมผสานกับ สไตล์ของมาดามณัชนะคะมาดามจดลิขสิทธิ์แล้วลิขสิทธิ์ออกเรียบร้อยแล้วถึงได้เอามาเปิดตัวจะเปิดสอนในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนมกราคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะพยากรณ์กันแบบสิบสองราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์นะคะโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนด ขออภัยลืมเลื่อนลืมเลื่อนโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดวางจักรราศีนะคะมาดูว่า ทั้งสิบสองราศีเป็นการดูพื้นดวงได้ให้รู้ว่าไพ่โคโคโลโนะสามารถดูพื้นดวงได้ใช้ให้ให้ไพ่เป็นตัวกำหนดคำพยากรณ์ ขออภัยค่ะให้ไพ่เป็นตัวกำหนดคำพยากรณ์ ให้แผ่นเอ่อธรรมศิลป์เป็นตัวกำหนดตำแหน่งนะคะแล้วเรามาดูว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมกราคมนี้ในตำแหน่งต่างๆวิถีชีวิตของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีศัตรูไหมมีอะไรที่ต้องระมัดระวัง มีอุบัติเหตุไหมการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องใด มีคดีความไหม จริงๆแล้วเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าแบบนี้เราจะต้อง ใช้ เอ่อแผ่นธรรมศิลป์ในการพยากรณ์ตลอดเหรอไม่ต้องก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนไม่อยากใช้แผ่นธรรมศิลป์คุณสามารถวางแบบจักรราศีในการวางวางแบบวางไพ่ยิปซีได้เลยนะคะเพราะตำแหน่งก็เหมือนกันแต่มาดามใช้แผ่นธรรมศิลป์เพื่อให้มันดูว่าสำหรับบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยไพ่โคโคโลโนะมันอ่านยากเนอะมันไม่มีอะไรที่มากำหนดเลยมันเป็นแค่สัญลักษณ์ของ ราศีและกรุ๊ปเลือดเท่านั้นเองเพราะว่าญี่ปุ่นพยากรณ์ด้วยกรุ๊ปเลือดและราศีดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่า <coughs> ราศีมีน ราศีมีนตัวตนของคุณได้ไพ่ใบที่สิบสองได้ราศีธนูและก็ราศีกุม ราศีธนูและราศีกุมเดี๋ยวขออภัยสักนิดนึงนะคะ หลานกลับจากโรงเรียนมาแล้ว น่าจะเสียงดัง ราศีสุดท้ายพอดี อัดไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัยหน่อย ได้ราศีธนูและราศีกุมในที่นี้ตัวตนของชาวราศีมีน เขาบอกว่าทำอะไรแบบมีเป้าหมายนะ ราศีธนูเองเป็นธาตุไฟ ราศีกุมเองเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นอ่ะ เป็นคนที่อาจจะใจร้อนสักนิดนึง อีโก้สูงสักนิดนึง รักพวกพ้องใจนักเลงนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารักพวกพ้องใจนักเลง เอ่อ ถามว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหม ไพ่ใบนี้กำหนด เอ่อ จัดว่าเป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดีพอสมควรเลย ไม่ว่าตัวคุณคิดจะทำอะไร คุณค่อนข้างมีเป้าหมาย แต่สิ่งที่คุณทำมันทำเกี่ยวกับด้านการพูด หรืออาจจะเป็นการเดินทางก็ได้ อาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าอยู่ไม่ค่อยติดที่นะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไปนู่นไปนี่ มีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรเพื่อมองที่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นอาจจะมีการออกสู่สังคมติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้คนแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าลดความใจร้อนลงสักนิดนึง อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนมากจนเกินไป มาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินได้สามห้า สามห้าได้ราศี ราศีมังกรและก็ราศีกัน ได้เลือดกรุ๊ปบี <coughs> ราศีมังกรก็ดิน ราศีกันก็ดินนะคะ มีความการเงินเป็นไง โอ้ มีความหนักแน่นอยู่นะ การเงินนะคะ เพราะฉะนั้น ในที่นี้เขาบอกว่า ลา เอ่อ การเงินของชาวราศีมีนจัดว่าดีและดีมากนะคะ จัดว่าดีและดีมาก มีได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ได้เงินก้อนโต แต่ ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ เพราะฉะนั้นถามว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วเงินขาดมือไหม เงินไม่ขาดมือ การเงินดี มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีเงินเข้ามาเป็นก้อน ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรนะ ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมกราคมเนี้ย ได้เงินนะ ได้เงินได้ทองนะ เขาเรียกว่าพูดเป็นเงินเป็นทอง จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูใบต่อมาเขาบอกว่าสหัชชะ สหัชชะในที่นี้หมายถึงยวดยานพาหนะก็ได้ หรือหุ้นส่วนหรือเพื่อนเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องนะคะ ได้เจ็ดหกโอค่อนข้างจะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับญาติพี่น้องอยู่นะ หรือกับเพื่อนฝูง หรือกับการเดินทางไปไหนมาไหนรถลาให้ระมัดระวัง มีเกณฑ์ของการเสียอยู่บ่อยๆ อ่า ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีมีนขับรถขับลาไปไหน ถ้าใครที่ขับรถนะ ให้ระวัง รถของคุณจะมีเกณฑ์ของการเสียอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวเสียตรงนั้น เดี๋ยวเสียตรงนี้ สิ่งที่จะเสียที่จะตา ที่ ที่จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ คือระวังเรื่อง <coughs> ขออภัยค่ะ ไฟหน้ารถไฟท้ายนะคะ หรือระบบไดสตาร์ทไดชาร์จ ที่จะมีปัญหาหม้อน้ำจะมีปัญหาเกิดขึ้นน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่องดูให้ดีได้ราศีพิจิก ได้ราศีมีนนะคะ เขาบอกว่าราศีพิจิกเองก็ธาตุน้ำ ราศีมีนเองก็ธาตุน้ำ ระบบน้ำในในเครื่องหม้อน้ำ หม้อน้ำให้ระมัดระวัง ใครที่ใช้รถเก่า เขาบอกว่ารถคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหา แต่ใครที่ใช้รถคนบางคนบอกว่า เอ้ย ของฉันรถใหม่ป้ายแดงเลย เพิ่งถอยออกมา ป้ายแดงก็มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ได้นะจ๊ะ ของเนี่ยลูกชายมาดามซื้อรถใหม่ สองเดือนเองยังมีปัญหาเลยนะคะ เรื่องแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นมันเป็นที่ดวงของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนให้ดูขับรถไปแล้วเราจะรู้สึก มันเปิดปัญหาให้เราเกิดทุกข์ใจอะถ้ามันไปเสียตรงที่ที่ที่มีคนสัญจรมีรถสัญจรเป็นที่ที่ชุมแหล่งชุมชนโอเค แต่ถ้าไปเสียกลางป่าตลอดข้างทางไม่มีบ้านคนเลย อันนี้ทุกข์ใจเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลให้ดีก่อนออกจากบ้านก่อนออกเดินทาง ดูเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะคะหม้อน้ำดูเกี่ยวกับระบบไฟไดชาร์จไดสตาร์ทต่างๆ อย่าอย่าปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำต้องดูให้ดีเพราะได้เลือดกรุ๊ปโอด้วย ถามว่าเอ่อไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหมไพ่ดีถ้าคุณดูแลรถดีนะคะ มันก็จะทำให้เหตุการณ์เนี้ยไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าถามถึงเรื่องหุ้นส่วน ได้หุ้นส่วนดีไหมคุณจะได้หุ้นส่วนดี แต่เพื่อนค่อนข้างเจ้าเล่ห์หน่อยนะ หุ้นส่วนจะเจอคนเจ้าเล่ห์จะเจอคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามีความคิดความอ่านที่เราตามไม่ทันเขา แต่เขาสามารถพัฒนางานให้ดีได้ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมดูแลให้ดี อย่าเชื่อ อย่าไว้วางใจ อย่าคอยตามเขาง่าย ไม่ว่าเขาพูดอะไร อย่าไปหลงคารมเขาแล้วเชื่อง่ายๆ มันจะทำให้คุณเสียหายได้ในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าถามว่าณตอนนี้ถ้าจะหุ้นส่วนกันดี พี่น้องดีไหม พี่น้องดีแต่ลมปากนะ ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะพี่น้องค่อนข้างเจ้าเล่ห์แต่ณตอนนี้เขาดีกับเราอยู่ ถ้าเราดีกับเขา เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเราไม่ดีต่อเขา เขาจะเจ้าเล่ห์ใส่เราทันที เพราะฉะนั้นในในช่วงนี้ถ้าเราดีต่อเขา เขาดีต่อเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเราไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ เขาจะมีความเจ้าเล่ห์ใส่เรา ทีนี้มาดูพันธุพันธุสถานที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัยของคุณเป็นอย่างไรนะคะ จะมีเจ้ากรรมนายเวรไหมโอ้ได้สองเก้าได้สองเก้าในที่นี้บ้านคุณหรือที่ทำงานของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน <coughs> เป็นผู้หญิง อย่างเช่น มีเจ้าแม่กวนอิม มีพระแม่รัศมี มีพระแม่อุมา ใครที่นับถือเจ้าแม่กาลี มีเจ้าแม่กาลีด้วยนะนะคะ เพราะอะไรที่บอกว่ามีเจ้าแม่กาลี เพราะว่าราศีเมษค่ะ ราศีเมษ ราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษก็ธาตุไฟ ราศีพฤษภก็ธาตุดินละ เอ่อ ถ้าถามถึงว่าที่อยู่อาศัยของคุณดีไหม ดีนะ เจ้าที่แรงนะคะ เจ้าที่แรง แต่ว่าก็ส่งเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานของคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นให้คุณไหว้หมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถวายผลบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทาง หมั่นเปลี่ยนน้ำ หมั่นไหว้ หมั่นสวดมนต์บ่อยๆ เขาจะส่งเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานของคุณ คุณเป็นคนที่ทำงานมีความซื่อสัตย์ แล้วมีความอดทนขยันต่อการทำงานอยู่แล้ว ดังนั้นจะส่งผลให้งานของคุณยิ่งดีใหญ่เลย เพียงแต่ว่า คุณอาจจะวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยลับตาไปสักนิดนึงนะ วางท่านออกมาให้ให้คนมองเห็นได้ชัดเจนให้เขาได้ช่วยร่วมกราบไหว้ไปด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพึงพอใจมากกว่านี้ คุณค่อนข้างจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือไปวางแบบเหมือนหลบๆแอบๆลับตาเกินไปนะคะ ทีนี้อ่ะราศีมีนมาดูเกี่ยวกับเรื่อง อุตตะโครงการใหม่ๆบ้าง โครงการใหม่ๆ โอ้โห ทำไมราศีมีนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองคุณเยอะจัง โครงการใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยดูแลอยู่นะ หรืออาจจะได้โครงการใหม่ๆ มาจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ได้ราศีมีน ได้ราศีกรกฎสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นธาตุน้ำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นน้ำ อย่างเช่น พญานาคก็ได้นะคะที่คุณขอพรมาจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าทำให้คุณมีความคิดที่แยบยลไม่เหมือนชาวบ้านเขา ทำให้คุณมีความคิดความอ่านที่ล้ำเกินคนอื่น ทำให้ ด้านหน้าที่การงานหรือโครงการใหม่ๆของคุณเนี่ยคนยากที่จะเลียนแบบ ราศีมีนเนี่ยธาตุน้ำอยู่แล้ว ราศีกรกฎก็ธาตุน้ำอยู่แล้ว ก็เลยทำให้งานของคุณเนี่ยไหลลื่นไปได้ด้วยดี ทำให้มีการ เจริญเติบโตงอกงามได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นไหว้หมั่นขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่มาดามบอกไปแล้วว่า เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานของคุณดีมากเลย หมั่นไหว้หมั่นขอพรนะคะ จะยิ่งส่งผลให้ดีขึ้น แต่ถ้าใครถามถึงว่าอยากจะมีลูกจะมีเกณฑ์ได้มีลูกไหมขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เด็กมาเกิดยากสักนิดนึงนะคะ เด็กค่อนข้างมาเกิดยากคุณจะต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเขา เขาจะเป็นลูกพระลูกเจ้ามาเกิดน่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตให้เขามาเกิดถึงจะมาเกิดเกิดแล้วให้คุณนะ เกิดแล้วให้คุณเป็นเด็กที่ดี อาจจะเลี้ยงยากสักนิดนึงในตอนต้นๆนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าเจ็บป่วยบ่อย พอโตขึ้นมานิดนึงก็อาจจะดื้ออาจจะนั่นเป็นเพราะว่าเราขอลูกพระลูกเจ้ามาเกิดนะ ดังนั้นอะเวลาขอก็ต้องขออนุญาตให้ดุด่าว่าได้นะคะดุด่าว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนได้ไม่งั้นเดี๋ยวเรายิ่งดุเขายิ่งอาจจะเจ็บป่วยง่ายนะคะแต่ก็มีมีเกณฑ์ได้ได้ลูกแต่ว่าเขาจะโตโตขึ้นเขาจะเป็นคนดีโตขึ้นเป็นคนดีอยู่ในอยู่ในศีลในธรรม เป็นอภิชาตบุตรอภิชาตบุตรีมาเกิดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าถามถึงลูกที่เป็นอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นนะเป็นช่วงวัยรุ่นดื้อนะดื้อดื้อตามวัยต้องสอนต้องสอนดีๆต้องทำความเข้าใจกับเขาเขาจะค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเขาจะค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเราด้วยการที่เราใช้เหตุผลแต่ถ้าตีถ้าด่า ถ้าเอาแต่ใจตัวเราบอกได้เลยว่าเขาอีโก้สูงเขาต่อให้เขาฟังเราแต่เขาไม่ทำตาม แต่ถ้าเราให้เหตุผลกับเขาใช้ความ เขาเรียกว่าใช้ความอ่อนอะสยบความเคลื่อนไหวอะเขาจะทำเขาจะคิดเขาจะหยุดคิดและเปลี่ยนแปลงตัวเขาให้เรานะคะ <coughs> มาดูถึงอริอุปสรรคต่างๆศัตรูมีไหมได้สองหนึ่งได้ราศีเมษและก็ ราศีเมษและราศีมีนนะคะราศีเมษและราศีมีน เลือดกรุ๊ปบี ในที่นี้เขาบอกว่าอุปสรรคต่างๆมีไหมมีคนที่เป็นอุปสรรคกับเราศัตรูที่เปิดเผยตัว เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่มีความโดดเด่นธาตุไฟธาตุไฟแต่ทีนี้มาเจอธาตุน้ำเขาทำอะไรเราได้มากไหมทำได้ไม่มากนะคะเพราะธาตุไฟมาเจอกับธาตุน้ำบางครั้งคือจริงๆแล้วเขายังเลือดกรุ๊ป บี นะเขายังมีเหตุผลบ้างนะเขาไม่ได้เลือดกรุ๊ป เอ นะที่ว่าจะอีโก้สูงเชื่อมั่นตัวเองเกินไปบางครั้งถ้าเราพูดอะไรอย่างมีเหตุผลเขาก็ฟังเราเพราะว่ามันเป็นทั้งธาตุไฟและธาตุน้ำมันก็เลยทำให้บางทีเขาก็ฟังในคำพูดคำจาของเราบางทีศัตรูทำอะไรเราได้ไหมทำอะไรเราไม่ค่อยได้เพราะว่าตัวเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ดเราอาจจะเป็นคนพูดจาไพเราะ ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่อนให้เขา เราเราดีต่อเขาเขาก็เลยจะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะมาเป็นศัตรูกับเรา อ่ะทีนี้มาดู แต่ว่าจะถามว่าจะไม่เป็นศัตรูกับเราเลยทีเดียวไม่ใช่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาแต่เก่าก่อนนะดังนั้นอ่ะเขาก็อาจที่จะทำให้เรารู้สึกเจ็บๆคันๆเกิดขึ้นมาดูถึงเรื่องความรักความรักกันบ้างนะคะปุตตะในที่เอ้ยไม่ใช่ปัตตนิสำหรับคนโสดสิบเหรียญครับ
แม่แต่เมื่อกี้หนูอ้วก
ปัตตนินะคะปัตตนิในที่นี้ ได้ไพ่สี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 ่อุ้ยคุณเจอคนดีนะคุณเจอคนค่อนข้างแต่ว่าคนค่อนข้างที่จะมีอีโก้ สี่สี่เนี่ยบอกถึงการที่เรียกว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่มีอีโก้แรงเลยทีเดียวนะสำหรับคนโสดนะจะเจอคนที่มีความเป็นผู้นำสูงได้ไพ่เอ่อได้ราศีราศีสิงห์และก็ราศีมีนเป็นคนค่อนข้างเจ้าเล่ห์สักนิดหนึ่งแต่เป็นคนที่ชอบให้คนดูแลเอาใจใส่ใกล้ชิดเป็นคนที่ให้ชอบให้เราพูดดีๆกับเขาไม่ชอบให้เราพูดจาแบบออกคำสั่งแต่เขาจะชอบออกคำสั่งเรานะต้องบอกก่อนเลยว่าได้เลือด A ได้กรุ๊ปเลือด เอ บี ไงเขาอีโก้สูงมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอีโก้สูงกลับเนี่ยมันมันโอกาสที่จะลงเอยกันยากแต่ถ้าเราคอยตาม เรายอมยอมเขาหยวนหยวนยอมยอมโอเคเราก็จะเจอคนแต่บอกก่อนนะว่าคุณอาจจะอึดอัดอาจจะคบกันได้ไม่ยาวเพราะมันอาจจะทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองสำหรับชาวราศีมีนคนโสดนะคะเจอคนดีเจอคนที่มีความเป็นผู้นำแต่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเจ้าเล่ห์เอา ถ้าเขาผิดเขาจะพูดให้เราเป็นฝ่ายผิดน่ะพูดง่ายๆมันจะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วคู่ครองต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเมื่อไหร่ที่เราดูแลไม่ใกล้ชิดเขาอาจจะแอบนะมีแอบแอบไปคุยกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีมีนถ้าคุณไม่ดูแลอย่างใกล้ชิดหรือถ้าคุณทำตัวมีอีโก้สูงเกินไปจะทำตัวให้เหมือนอย่างแต่ดั้งเดิมว่าเขาจีบเราเขาเอาใจใส่เราเขาต้องดูแลเราเขาต้องเอาอกเอาใจเราไม่ใช่ทุกอย่างบางทีมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามตามกาลเวลาตามเหตุผลเขาเป็นคนมีความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเขาต้องการให้เราเอาใจเขาอย่าขี้หึงขี้หวงมากเกินไปในที่นี้เขาบอกว่าขี้หึงขี้หวงมากเกินไปก็จะทำให้ความรักมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมีนเองคนที่มีครอบครัวช่วงนี้ปัญหาความรักมีเกิดขึ้นอยู่นะแล้วก็เป็นปัญหาความรักที่อาจที่จะเป็นการหึงหวงมากเกินไปหรือเปล่าต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะทีนี้มาดูถึงเรื่องมรณะคือการสูญเสียการเจ็บป่วยการเดินทางไกลอย่างเช่นการไปต่างประเทศ ได้ไพ่เอ่อ หมายเลขสิบนะคะหมายเลขสิบราศี ราศีสิงห์และก็ เอ้ยขออภัยค่ะไม่ใช่ราศีสิงห์ราศีพฤษภและก็ เอ่อราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ยธาตุดินราศีพิจิกก็ธาตุน้ำ ถ้าถ้าถามถึงว่าไพ่ใบนี้ดีไหมไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีถ้าถามถึงเรื่องการเดินทางไกลการเดินทางไปต่างประเทศยังไม่ได้ไป เจอกับอุปสรรค นะคะเจอกับอุปสรรคแน่นอนยังไม่ได้ไปใครที่คิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศใครที่คิดจะเดินเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศยังไม่ได้ไปในเดือนมกราคมนี้นะจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะเลื่อนออกไปขยับออกไปช้าออกไปหน่อย แต่ส่วนที่ถามถึงเรื่องการเจ็บป่วยระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับการไอเกี่ยวกับหลอดลมนะคะเกี่ยวกับการเอ่อซึมเศร้า มองโลกในแง่ลบ ต้องระมัดระวังด้านอารมณ์ด้วย ถ้าถามถึงว่ามีเกณฑ์ของคนที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ของคนที่จะมีผู้สูงอายุในบ้านจากไปไหม มีเกณฑ์จากไปนะคะ เพราะว่า <coughs> ได้ราศีพิจิก ราศีพิจิกได้ตกไพ่เดท มีเกณฑ์ที่จะมีคนจากไปนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนที่เราเคารพนับถือ หรือคนในครอบครัวจากไปด้วยการเจ็บป่วยแบบเรื้อรัง อ่ะ ทีนี้มาดู สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีสำหรับชาวราศีมีน ได้ไพ่ได้ไพ่ใบที่สิบสี่ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ พิจิก พิจิกธาตุน้ำ ราศีมีนธาตุน้ำ ถ้าถามถึงว่าเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีของชาวราศีมีนจะมีเกิดขึ้นไหม ช่วงนี้จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ชีวิตคุณมีเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีขึ้นมา จากความ จากความกระตือรือร้น จากความที่คุณมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนชาวบ้าน คุณเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่ง คุณเป็นคนที่สามารถพลิกชีวิตได้เป็นอย่างดี ชาวราศีมีนเป็นคนล้มแล้วลุกเร็ว ไม่ไม่จมอยู่กับความทุกข์ เพราะฉะนั้นคุณถ้าเมื่อปีหกห้าไอ้ปีหกหก เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีคุณอาจจะ drop ไปแต่ปีนี้จะพลิกฟื้นขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาทำให้มีชื่อเสียงวาสนาบารมีและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับการทำงานนะคะ ทีนี้มาดูถึงเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาว ราศีมีนกันบ้างได้ไพ่ใบที่สิบสามได้ราศีกรกฎและราศีกันไพ่ใบที่สิบสามโอ้มหาอุดกันเลยทีเดียวนะคะทำอะไรต้องเหนื่อยต้องยากลำบากด้วยตัวเองต้องพยายามด้วยตัวเองได้ราศีกรกฎก็ธาตุน้ำได้ราศีกันธาตุดินนะคะ <coughs> ย่อมมีอุปสรรคติดขัดสำหรับชาวราศีมีนขออภัยนะคะถ้ามีเสียงเด็กร้องเพราะว่ามันอีกนิดเดียวจะจบอยู่แล้ว หลานกวนนะคะทีนี้ราศีกรกฎธาตุน้ำราศีมีนธาตุดิน แล้วตัวคุณเองได้ได้ไพ่มหาอุดด้วยแล้วก็ เอ่อกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป เอ ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเองทำอะไรช่วงการงานมีอุปสรรคติดขัดจากความมีอีโก้ของคุณสูงเกินไปเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปไม่ค่อยฟังคำเตือนของผู้อื่นหรือใครห้ามปรามหรือใครเตือนหรือใครเสนอความคิดเห็นไม่ค่อยฟังเรื่องการงานจึงทำให้มีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นได้ทำให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้หรือคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยอยู่ในกฎในเกณฑ์เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปทำอะไรฉีกกฎแหกกฎอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเขาบอกว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วควรที่จะเอามาพัฒนาแล้วอยู่ในกฎเกณฑ์ด้วยถ้าไม่งั้นการงานของคุณมันไม่รุ่ง มันไปไม่สุด มันหรือมันยังไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่นัก ต้องพูดเลยว่ามันไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่นัก เพราะว่าอุปสรรคมาจากตัวคุณเอง มาจากความเชื่อมั่นในตัวเองมากไป คิดว่าฉันมีความรู้เยอะ ฉันศึกษาหาความรู้มาตั้งเยอะแยะ แต่ว่าคุณไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์ คุณเป็นคนที่อ่อนไหว คุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ตรงกับร่องกับรอย ไม่เป็นเวล่ำเวลา หรือไม่ตรงเวลา หรือทำอะไรที่ โลเลเกินไปนะคะ ทีนี้มาดูลาภะลาภผลรายได้ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ใบที่ ยี่สิบแปด มาดามสายตาไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวจะต้องไปผ่าตา เพราะฉะนั้นขนาดใส่แว่นยังมองไม่ค่อยชัด ได้ไพ่ใบที่ ยี่สิบแปด นะคะ ได้ราศีกันและก็ราศีพฤษภ ลาภะดีไหม ราศีกัน ราศี <coughs> กันธาตุดิน ราศีพฤษภธาตุดิน ลาภะลาภผลรายได้หรือโชคลาภลาภลอยมี มีก้อนโตด้วยนะคะ ได้ไปใบที่ ยี่สิบแปด มีโอกาสได้เยอะด้วยนะ จากการเสี่ยงโชค เขาบอกว่า ชาวราศีมีนดวงการพนันขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะได้ลาภผลรายได้จากการเสี่ยงโชคได้ด้วย เลขเก่าๆอย่าทิ้งนะคะ เลขเก่าๆที่ตามอยู่อย่าทิ้งนะ จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสได้รายได้ก้อนโตจากตรงนั้น มาดูใบสุดท้ายแล้ว เอ่อ วินาศ วินาศได้สี่เก้า สี่เก้าในที่นี้ <coughs> โอ้ หนี้เวรกรรมเก่านะจ๊ะ ชาวราศีมีนมีหนี้เวรกรรมเก่าเนาะ ได้ราศี ได้ราศีมังกร ได้ราศีพฤษภ ปุ๊บ เอ บี นะคะ ได้ไพ่ใบที่ สี่เก้า สี่เก้า เขาบอกให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของตัวเรา พูดคิดเร็ว พูดเร็ว พูดโดยไม่ไม่ได้กลั่นกรองคำพูด ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะคะ ธาตุดินทั้งสองอันเลย ทีนี้ถามว่าเป็นไพ่ดีไหมจริงๆแล้วเป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง คุณอาจจะมีความมีอะไร ถ้าคุณอยากจะมีทรัพย์สินต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ชาวราศีมีน ถ้าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองให้มากๆ เหมือนอย่างที่คุณคาดหวังหรือว่าคุณคิดเอาไว้ คุณจะต้องปิดบังซ่อนเร้น คุณจะต้องไม่พูด คุณเป็นคนปากไว ถ้าคุณพูดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหมด หมดเพราะอะไร หมดเพราะการที่จะมีคนมาขอหยิบขอยืม มาขอความช่วยเหลือ มาตีหน้าเศร้าเล่าความทุกข์ แล้วถามว่าคุณอดใจอ่อนได้ไหม คุณก็อดไม่ได้ เพราะคุณศักดิ์ศรีเยอะไง เดี๋ยวกลัวเขาหาว่าคุณไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเองถ้าถามว่าศัตรูลับๆมีไหม ศัตรูลับๆมีนะ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ระวังเกี่ยวกับว่าศัตรูลับๆจะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกได้ด้วยนะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดก ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งเงินทอง ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะมีการแบ่งแบ่งปันกันไม่ลงตัวแล้วทำให้เกิดเป็นคดีความได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะมาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากจะเรียนกับมาดามมาดามสอนทุกศาสตร์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดตัวสี่ฐานเอ่อไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิล เอ่อ มหัศจรรย์โดมิโนนะคะแล้วก็ไพ่โคโคโลโนะที่อิงศาสตร์ญี่ปุ่นที่มาดามกำลังจะเปิดสอนในเดือนมีนาคมนี้ยังมีลูกเต๋าออราเคิลและยังมีอีกหลายศาสตร์นะคะใครสนใจเข้ามาติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับมาดามได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ